สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเนี่ยไปแล้วอยู่กับ เกมโรไม่ใช่เอโรกับแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า roblox วันนี้เราจะมาเล่นแบบ All Star ด้วยไม่ใช่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวเซร่ามูนใน All Star นะครับทุกคน งั้นไปดูกันเลยดีกว่า ผมเราก็อยู่ในเกมชิ้นแรกเราก็จะวางตัวเงินไปก่อน ผม ตึกวิ่ง400 เมตรมาแล้วอย่าฉันจะเข้ามาพวกแกไม่ให้ได้เลยแล้วแต่ครับ โอเคเราก็จะมาอัพตัวเงินก่อนเลยที ดีนะครับข้าขออภัยด้วยนะครับข้ามีเสียงลมเข้าไปหรือเสียงไก่เข้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ ตอนที่ผมอัดอยู่ลมอยู่ที่บ้านผมมันโคตรแรงเลยไม่รู้อากาศมันเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับค่ะ อันนี้ผมมาอยู่นานะครับ เสียงมันก็เลยอาจจะมีเสียงไก่หรือเสียงลมเข้ามานิดนึง ไม่นิดแหละเยอะด้วยแหละ <laughs> มาอีกแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ย อู้วันนี้เจ้าแว่น วางเจ้าแว่นไปได้ เดี๋ยวค่อยวางเจ้าแว่นแล้วกัน ไก่นี่ก็ร้องจังเลยเฮีย โอ้ตรงนี้400เมตรชายก็ได้วิ่งทำการวิ่งไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะวิ่งเร็วมากเลย โอเคดูรู้สึกว่าเซร่ามูนจะมีเอฟเฟกต์ที่ตรงแขนเราด้วยนะครับจะมีเอฟเฟกต์เหมือนอควาแต่ก็ไม่ใช่อความันคือเซร่ามูนบาบูน เซร่าบาบุย เอาวางไอ้แว่นไว้ตรงนี้ไอ้แว่น เงี้ย แว่นสุดเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงนะ ยิงมันสิแว่น ใช่ เด็กแว้นไม่ใช่เด็กแว่นเด็กแว้น <laughs> เธอ ไม่ได้อัดคลิปรีวิวพูดอย่างนี้มาตั้งนานก็รู้สึกว่า ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยไม่รู้แต่ก่อนไม่ได้อัดคลิปเสียงเลยอ่ะ อุ้ยหนาวจังเลย โอเคเรายังวางเซรั่มมุยไม่ได้นะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่วางเซรั่มมุยได้เลยแล้วกันไป ตัดไปแชร์ไป นะครับตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ที่ 4,000 แล้วนะครับเราก็จะเริ่มวางเซรั่มมูนไปได้เลย skill เลยของเซรั่มมูนเป็นยังไงกัน ปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสงออกไป เหมือนปล่อย บีมของที่จางหัวหมอของอุลตร้าแมวเลยนะครับก็จะ เจอระยะก็ใส่ออฟระยะเข้าไประยะก็จะ75แล้วเริ่มต้นเลยก็อย่าดีอยู่นะโอ้โห 6,000 แล้วโดนตี5วิก็ แต่ตัวนี้มันตีโฟนนะครับผมไปเลยดิ ตีเพื่อพลังแสงอาทิตย์ครูบาชอบเซร่ามูน สี ใจเปลี่ยนท่าแล้วนะครับท่าอะไรกันมาดูกันเป็นท่า เปลี่ยนท่าแล้วเนี่ยทำไมท่าเหมือนเดิมวะ เฮ้ยเหมือนเดิมนี่หว่าแล้วไปแล้วตอนนี้ระเบิดก็จะอยู่ที่ 1,000 15,000 แล้วนะครับความเร็วแล้วก็จะตีเข่าวิ่งระยะก็อยู่75แล้วก็เอาไปขั้นเปลี่ยนท่านะครับเป็นการโจมตีแบบกรวย AOE เป็นการยิงบรีออกจากหัวนะครับ มันกับอุลตร้าแมน นี่มันอุลตร้าแมนหรือเปล่าไม่ต้องไม่น่าจะใช่นะครับไม่ใช่อุลตร้าแมนแน่ๆเลยเดี๋ยวผมไปอัพตัวเงินแบบ เรียวๆ โอ้โห เซรั่มมันยิงบรีบออกไปจากหน้าผากตัวเองเอาไปขั้นหนึ่ง damage เพิ่ม กลายเป็น 20,000 แล้วนะครับก็จะ 20,000 ระยะอยู่ที่75ความเร็วในโจมตี5วิก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเอาไปขั้นเปลี่ยนท่าเป็นท่าวง AOE แบบ Circle AOE ระยะอยู่ที่100กว่านะครับโอ้โหใส่ออฟระยะนะเนี่ยเป็นการเอาหัวใจออกมาแล้วก็ตุ้มใส่ผู้ต่อสู้แล้วผู้ต่อสู้ก็ไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับโอ้โห ดูท่าตัวนี้จะเอาไปลง จะเป็น story ดีอยู่นะครับไม่แพงนี่ ไปขั้น damage จะอยู่ที่ 35,000นะครับผมเลยในการโจมตี5วิ Circle AOE เหมือนเดิมก็จะ Circle AOE ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับก็ โอ้โหบ่มปุ่มมาเลยเนาะ ขออัพตัวเงินแป๊บนึงนะครับโอเคอัพตัวเงินมาแล้วตัวรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ตีแอร์ด้วยนะครับก็ เอาไปลง พูดอย่างนี้ก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับใคร ที่ หาตัวลง story ดีๆตัวนี้ขอแนะนำเลยนะครับแต่สำหรับ เอามาลง Infinite ได้ผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลยนะเอามาลง Infinite ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลย บางคนก็จะถามว่าทำไมพี่รีบพูดจังเลยก็ผมรีบพูดไงลมมันจะไม่ได้เข้าในลำโพงแล้วทำให้พวกคุณรำคาญไงผมจะได้ปิดคลิปอ่ะ โอ้โหรู้สึกว่าเซรามูนตีมให้คนอื่นตีเลยครับโอ้โหเซรามูนนี่ตัวเด่นจริงโอเคครับกลับเข้ามาไปอีกครั้งนะครับเซรามูนในการก็จะอยู่ที่ damage 100,000นะครับ damage อยู่ที่100,000นะครับเข้า buff เออร์วินเข้าไปใช่แต่ถ้า buff ระยะนี่ไม่รู้นะครับว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เอา buff ระยะมาคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแค่มาบอกเฉยๆจริงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Bye bye. Yeah, it wanna keep you up, it wanna raise you now, it wanna for the problem you, it wanna make you high, it wanna say goodbye.